ตาไป นะครับ นี้เรามาดูข้อง่ายสุดของเราก่อนนะครับ โอเคนะ นี้เดี๋ยวเอาตัวนี้มาเป็น โอยเนาะ ทีนี้เราแปะมานะครับมาดูนะครับ ถามว่าข้อนี้ครับใช้ a อะไรครับ a sin a cos a tan ครับ
Side.
sin ใช่ไหมครับใช้รูปแบบที่1 sin นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น set up นะครับตัวนี้ไม่ใช่วิธีทำเนาะ นะครับส่วนนี้คือเป็นเหมือนโพยของเราเนาะ นะครับส่วนวิธีทำเริ่มตรงนี้นะครับ วิธีทำนะครับ ก็เริ่มให้อะไรครับ x นะครับเท่ากับนะครับเนื่องจากตอนนี้คุณจะเห็นได้ว่าสัมประสิทธิ์ a กับ b เป็นอะไรหมดเลยครับเป็น1หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น1ส่วน1นะครับก็จะไม่สนใจอะไรมาก นะครับ ทีนี้นะครับพอได้ x เท่ากับ sin อย่างนี้นะครับ เรากำลังจะเปลี่ยนตัวนี้ครับให้กลายเป็นตัวเซตาทั้งหมด dx ก็กลายเป็น d เซตานะครับแล้วก็ x เป็นเซตา everything กำลังจะเป็นเซตาครับเพราะฉะนั้นเพื่อถ้าจะให้ dx เป็นเซตาเราต้องทำอะไรครับ จะให้ x เป็นเซตาเราต้องทำอะไรครับ ทำอะไรเอ่ย diff ใช่ไหมครับ ยังอยู่กันไหมจำทันไหมเอ่ย เราต้อง diff นะครับ diff sin จะได้อะไรครับ diff sin จะได้ cos นะครับได้ตัวนี้ออกมา โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังจะแปลงทุกอย่างครับให้กลายเป็นเซตานะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น1ลบ sin กำลัง2นะครับ แล้วก็ตัวนี้ dx ใช่ไหมครับ dx คือตัวส่วนนี้ นะครับแทนค่าเป็น cos theta d theta นะครับ ก็จะได้เป็น cos theta d theta แบบนี้ โอเคนะครับทีนี้จากที่เรารู้ว่าไอ้1ลบ sin กำลัง2เนี่ยนะครับจะกลายเป็น a cos นะครับตอนนี้ a เป็น1นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นอะไรเฉยๆครับ cos theta เฉยๆ โอเคเนาะ ทันไหมครับ นะครับ ทันไหมตรงนี้คือส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ส่วน1ลบ x กำลัง2ที่ว่าเนี่ยจะกลายเป็น x เป็น cos ไป นะครับคือแทนทุกอย่างกลับเป็นรูปของ มุมเซตาให้หมดนะครับ โอเคนะ ทำทันไหมครับ ยังอยู่ไหมลูก โอเคครับ โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นนะครับ กลายเป็น cos กำลังอะไรครับกำลัง2เซตา d เซตา เห็นไหมครับตรงนี้เนาะ ทีนี้ครับ เราก็จะกลับไปเรื่องของตรีโกณยกกำลังนะครับ cos กำลังคู่นะครับใช้สูตรมุมกี่เท่าครับ มุมกี่เท่าเอ่ย ใช้สูตรมุม2เท่านะครับเราต้องทำให้ใช้สูตรมุม2เท่านะครับ โอเคนะครับ กระบวนการอาจจะถามมาถึงตรงนี้นะครับว่าใช้สูตรมุมอะไรอะไรอย่างนี้นะครับก็จะกลับไปเป็นเรื่องของเก่านะครับตรงนี้นะครับ ก็อาจจะถามเป็น step ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจกระบวนการ integrate นะครับ ครูจะออกลงรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นสูตรมุม2เท่านะครับ cos กำลัง2นะครับอันนี้จำให้ได้นะครับ จะเป็นอะไรเอ่ย1บวก cos หรือ1บวก sin ครับ1บวกอะไรส่วน2ครับ จำได้ไหมเอ่ย1บวก sin หรือเปล่า ถ้ามุมเป็น2เท่าก็2เซตาถูกไหมครับ ถูกหรือผิดครับ จำได้ไหม1บวกอะไรครับ1บวก cos นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น1บวก cos นะครับก็คือถ้า cos กำลัง2จะเป็น1บวก cos นะครับแล้วก็มุมเป็น2เท่าพอดีตัวนี้มุมเซตาเฉยๆก็กลายเป็น2เซตานะครับมุมตัวนี้เป็น2เท่านะครับถ้าเป็น3เซตาก็จะกลายเป็น6เซตานะครับ โอเคนะครับมุม2เท่าเนาะและถ้าเป็นไซน์กำลัง2จะกลายเป็น1ลบ cos นะครับแทนที่จะเป็น1บวก cos แค่นั้นนะครับแล้วก็สูตรเหมือนเดิมนะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ1ส่วน2ไว้ข้างนอกนะครับเหลืออินทิเกรตนะครับ1บวก cos 2เซตา d เซตานะครับ โอเคเนาะอินทิเกรตเสร็จใส่วงเล็บบวก c ไว้รอเลยนะครับ โอเคนะ โอเคเนาะ นะครับ ตัวนี้อินทิเกรตนะครับได้อะไรครับ อินทิเกรต1 d เซตาได้อะไรครับอินทิเกรต1 d เซตา ได้เซตานะครับตอนนี้ตัวแปรเปลี่ยนเป็นเซตาทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีเหลือความเป็น x อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามั่วนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงระบบทุกอย่างเป็นเซตานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะ d เซตานะครับถ้าตรงนี้มาตอบ x นี่จะผิดนะครับ โอเค นะครับ ส่วนนี้ครับอินทิเกรต cos 2เซตา เห็น2เซตาอินทิเกรตทำไงดีครับหารอะไรก่อนเลย1ส่วนอะไรก่อน1ส่วน2ใช่ไหมครับอินทิเกรต cos ได้อะไรครับได้ sin หรือลบ sin ครับ sin 2เซตาโอเคนะครับ เนาะนะครับ ทีนี้ครับ ถ้าเป็นเซตาเฉยๆเดี๋ยวแปลงกลับได้นะครับถ้าเป็นเซตาเฉยๆเดี๋ยวแปลงกลับได้นะครับแต่ตรงนี้จะต้องเปลี่ยนให้เป็นตรีโกณของมุมเซตาให้หมดก่อน ไม่ว่าจะเป็นไซน์ cos tan อะไรนะครับให้เปลี่ยนจาก2เซตาให้เป็นมุมเซตาเฉยๆนะครับ โอเคเนาะ ถ้าเป็นเซตาธรรมดาแปลงได้นะครับจากโจทย์แปลงได้นะครับ โอเคนะครับ คือตอนนี้เราอยู่ในกระบวนการว่าเราได้ผลลัพธ์อินทิเกรตแล้ว แต่ว่าคำตอบของเราไม่ใช่ x กลับไปดูโจทย์นะครับโจทย์ของเราเป็น x เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องแปลงให้กลายเป็น x ให้หมด ทีนี้นะครับ ถ้าเป็นเซตาเฉยๆได้อยู่ แต่ถ้าเป็นไซน์2เซตาคุณจะต้องเปลี่ยนให้เป็นมุมเซตาก่อน นะครับโดยใช้สูตรอะไรใดๆก็ตาม นะครับแล้วถึงจะกลายเป็น x ได้อีกที โอเคนะ ตอนนี้ขั้นกระบวนการของเรากำลังจะเปลี่ยนเขาเป็น x นะครับถ้าเป็นเซตาครูแปลงได้นะครับแต่ถ้าเป็นมุม2เซตาต้องแปลงให้เป็นเซตาก่อนทำไงดี นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปรื้อฟื้นสูตรอีกแล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นไซน์2เซตานะครับจะมีสูตรว่าเป็นไซน์เซตา cos เซตา นะครับคูณ2โอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราก็นะครับเขียน1ส่วน2เซตาไว้ก่อนนะครับยังไม่แปลงนะครับ แล้วก็มี1ส่วน2ของเก่าตรงนี้นะครับไซน์2เซตาใช้สูตรเมื่อกี้ก็จะได้2ไซน์ cos นะครับตรงนี้ บวก4นะครับอันนี้คือเป็นสูตร นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดกัน นะครับ ก็จะได้ไซน์ cos แล้วนะครับโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นรูปได้แล้วนะครับก็คือเป็นเซตาเป็นไซน์กับ cos เซตาเฉยๆนะครับไม่ใช่ไซน์2เซตาแบบเมื่อกี้ นะครับ แล้วนะ เราจะทำกระบวนการแปลงเป็น x ครับแปลงเป็น x นะครับแปลงเป็น x ทีนี้พอแปลงเป็น x เนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้กระบวนการในการมองตรีโกณเข้าช่วย นะครับ